ธรรมะวันละนิดชีวิตแจ่มใส อยู่กับช่วงเช้าๆบรรยากาศที่สดชื่นแจ่มใสเย็นสบาย รอบเรียงเคียงข้างก็เต็มไปด้วยป่าไม้ ที่ร่มรื่นชื่นใจ แล้วก็อยู่ในช่วงฤดูฝน ต้นไม้ก็เขียวชอุ่มชุ่มชื่น ยืนดูแล้วก็เหมือนกับมีชีวิตชีวา หายใจก็ ปลอดโปร่ง โล่งสว่าง วันนี้อาตมาภาพก็จะได้มากล่าว เล่าประวัติของพระอรหันต์รูปหนึ่งซึ่ง ชื่อในสมัยปัจจุบันของท่านนั้นชื่อว่าพระ ติวันติ ปุปปิยะเถระ ท่านได้กล่าวเล่าเอาไว้เมื่อครั้งอดีตของท่าน เมื่อครั้งอดีตของท่านก็ ไม่ทราบว่าชื่ออะไร แต่ก็เอาเป็นว่าชื่อในปัจจุบัน ท่านชื่อ พระ ติวันติปุปะ พิยะเถระนะชื่อก็ค่อนข้างจะยาว ท่านได้กล่าวเล่าประวัติของท่านเอาไว้ว่า เมื่อครั้งหนึ่ง พระสุนันทะซึ่งเป็นสาวกของพระธรรมทัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เดินทางมายังสำนักของท่าน เมื่อท่านได้แลเห็น ก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธา ก็จึงได้น้อมจิตน้อมใจถวายดอกไม้แก่พระสุนันทะ ด้วยอานิสงส์แห่งการถวายดอกไม้แก่พระสุนันทะและก็เหล่าสาวกของพระ ธรรมทัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้า อานิสงส์ตรงนี้เมื่อท่านสิ้นใจวายชีวาลาจากโลกนี้ไปแล้ว ท่านไม่เคยไปสู่อบายเลย ไม่เคยไปตกนรกไม่เคยไปเป็นเปรตไม่เคยไปเป็นอสุรกายไม่เคยไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน เมื่อท่านทำกาละสิ้นใจวายชีวาจากไป ท่านก็ไปสู่สุคติภพ คือโลกสวรรค์ เมื่อลงจากโลกสวรรค์มาสู่โลกมนุษย์ก็ได้เป็นพระราชา ชีวิตก็เวียนว่าย ตายเกิด นะก็เป็นอยู่เช่นนี้ อานิสงส์แห่งการถวายดอกไม้แก่พระสุนันทะ และก็เหล่าสาวกของพระธรรมทัสสี สัมมาสัมพุทธเจ้ามีอานิสงส์ถึงขนาดนั้นปิดประตูอบาย ญาติโยมทั้งหลาย อาตมาภาพได้แลเห็นญาติโยม เมื่อได้ทำบุญตักบาตรโดยเฉพาะวันพระ ญาติโยมได้ ทำบุญตักบาตรด้วยการใส่ข้าวปลาอาหารเสร็จสรรพเรียบร้อย โยมก็ยังได้เตรียมดอกไม้ถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ พระภิกษุสงฆ์บางรูปท่านก็มาบิณฑบาตโปรดญาติโยมหน้าบ้านเป็นประจำ พระภิกษุสงฆ์บางรูป นานครั้งปีหนท่านก็จะผ่านมา เราก็ยังมีโอกาสได้ทำบุญถวาย ทาน ด้วยข้าวปลาอาหารแล้วก็จัดดอกไม้ถวายท่านบูชาท่านซึ่งเป็นการถวายแบบสังฆทาน ไม่จำเพาะเจาะจง แต่การที่พระสงฆ์มาบิณฑบาตโปรดหน้าบ้านของเรานั้นนะก็ถือว่าเป็นมงคล อย่างยิ่งเลย โยมได้มีโอกาสทำบุญ ได้มีโอกาสสร้างบารมี ได้ประพฤติวัดปฏิบัติในขณะที่มีลมหายใจ เราก็ไม่ประมาทในชีวิต ได้สร้างความดีได้ขวนขวายได้ฝักใฝ่สร้างเสบียงบุญคือต้นทุนของชีวิต คุณงามความดีของเราที่ได้สร้างเอาไว้ตรงนี้ ก็จะหนุนนำส่งเสริมให้ชีวิตของเรานั้นอยู่ร่มเย็นเป็นสุข แม้ว่าสิ้นใจวายชีวาลาจากโลกนี้ไปแล้วก็ไปสู่แดนที่ เราเข้าใจได้ว่า แดนแห่งสุคติ ภพภูมิที่ดีงามนั่นเอง ที่อาตมาภาพได้นำประวัติของพระ อรหันต์ ซึ่งมีนามว่าพระติวันติ ปุปะพิยะเถระมากล่าวเล่าสู่ให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟัง ท่านทั้งหลายก็จะได้เข้าใจว่า นอกเหนือจากการถวายข้าวปลาอาหารแก่พระภิกษุสงฆ์สามเณรแล้ว การถวายดอกไม้แก่พระภิกษุสงฆ์ก็ย่อมมีอานิสงส์มาก ยิ่งถ้าญาติโยมได้ทำบุญกับพระท่านผู้มีศีล อานิสงส์ ก็จะมาก แล้วก็จะบริบูรณ์สมบูรณ์ พระสงฆ์ที่ท่านได้รับดอกไม้ของญาติโยมไป ที่ญาติโยมถวายไปแล้วนะส่วนมากท่านก็จะนำไป ถวายหรือจัดใส่แจกันบนโต๊ะหมู่บูชาซึ่งมีองค์ พระพุทธรูป อาตมาภาพ เวลาบิณฑบาต หากมีญาติโยมใส่ดอกไม้ถวายมา ก็จะน้อม ไปใส่แจกันถวายบูชาเป็น พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ดอกไม้ที่ญาติโยมถวาย บางญาติบางโยมก็ถวายเป็นดอกบัว บางญาติบางโยมก็ถวายเป็นดอกดาวเรือง บางญาติบางโยมก็ถวายเป็นดอกมะลิ ดอกไม้ใกล้บ้านดอกไม้อะไรที่เราหาได้ขวนขวายได้ ญาติโยมก็ ต่างคนก็ต่างขวนขวาย ได้ทำบุญได้ถวาย แก่พระภิกษุสงฆ์ นี่เป็นการชี้ให้ญาติโยมได้แลเห็น ว่าการถวายดอกไม้บูชา แก่พระภิกษุสงฆ์สามเณร ซึ่งท่านเป็นเนื้อนาบุญของโลกท่านเป็นผู้มีศีล มีอานิสงส์ปิดประตูอบาย ตายไปก็ไม่ไปตกนรก ตายไปก็ไม่ไปเป็นเปรต ตายไปก็ไม่ไปเป็นอสุรกายตายไปก็ไม่เป็นสัตว์เดรัจฉาน ตายไปเราก็มีแดนไป สู่สุคติภพ ภพแห่งความ ดี ถ้าไปสู่ทุคติภพนะภพแห่งความยากลำบาก นะทุคติภพก็เป็นภพที่ไปสู่อบายอย่างนี้เป็นต้น อย่างนั้นญาติโยมทั้งหลายดอกไม้ที่เราได้ถวายบูชา ญาติโยมก็ภาคภูมิใจได้ หลายท่านก็ได้ทำบุญเช่นนี้มาเป็นประจำ หลายท่านก็ทำบุญทุกวันพระไม่เคยขาดไม่เคยบกพร่องเลย มาถึงคราววันพระทีไร เราก็เตรียมข้าวปลาอาหาร แล้วก็ยังได้เตรียม ดอกไม้บูชา แก่ สมณะพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณร เป็นที่น่าอนุโมทนาแก่ญาติแก่โยม อย่างนั้นญาติโยมทั้งหลายวันนี้ได้มากล่าวให้ข้อคิดสะกิดใจ ให้ท่านทั้งหลายได้เกิดความเลื่อมใสในบวรพระพุทธศาสนา เมื่อท่านเลื่อมใสแล้ว ก็จะได้เกิดความเลื่อมใสมากยิ่งขึ้นไป เมื่อได้สดับรับฟัง อานิสงส์แห่งการถวายดอกไม้บูชาแก่สมณะพระเณร อาตมาภาพได้กล่าวมาตรงนี้ก็พอสมควรแก่กาลเวลา ขอความสุขความเจริญ จงมีแก่ท่าน สาธุชนทั้งหลาย ขอเจริญพร